<Charlie> สุขสันต์วันเกิดครับสุขสันต์วันเกิดครับเสียเส,สียเมื่อเนี่ยเป็นเมื่อสันวันดีเป็นวันที่ผู้มีบุญลงมาเกิดเป็นวันใกล้วันเกิดผู้ประเสริฐอีกหนึ่งคนขอพรดลบันดาให้สบายดีเด้ทุกอย่างทั้งความเจ็บใจได้ความไข้ใจมี วามยากจนก็ยามาใกลขอให้ไปเด้อไกลห่างอีกทั้งความโชคร้ายอย่ามาได้ละใกลเคียงถ้าได้มาใกล้ทีโอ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 ละนว่ามาเด้อขวัญเอ ขอยมีความสุขความจเจริญมีแต่ความรำ่ำรวยเงินทองไหลามาเทมาเด้อครับเด้ออ่า